ตอนนั้นจำได้ฝั่งจาเลนครับ คนที่มี PS Vita นะครับ เพื่อนๆเคยตั้งคำถามไหมครับว่าทำไมเกม Monster Hunter เนี่ยถึงได้ไม่มีภาษาอังกฤษเลยครับในเครื่อง PS Vita นะครับ ถ้าจำกันได้นะมันจะมีอยู่ภาคหนึ่งใช่ไหม นั่นก็คือ Monster Hunter Frontier G ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะครับ ทั้งๆที่ยอมรับเลยนะครับว่าตอนนั้นที่สมัยเครื่อง พี เอส พี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาค Monster Hunter Freedom ครับแล้วก็ภาค Portable Third นะครับเป็นอะไรที่แบบขายดีมากๆในญี่ปุ่นครับแล้วก็มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษ ตอนนั้นครับ PS Vita เนี่ยเขาวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ต้นปี สองพันสิบสอง คือวางจำหน่ายทั่วโลกนะครับก็คือยอมรับเลยนะว่าเฮ้ยผมงงเลยนะว่าทำไมเนี่ยมันถึงได้ไม่มี Monster Hunter ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเลยครับผมก็ได้หาข้อมูลมานะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ตอนนั้นนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่า PS Vita ในฝั่งตะวันตกนี่ถือว่ามันไม่แข็งแรงเอามากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานในญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ยังพอมีนะครับแต่ว่าในตลาดในฝั่งอเมริกาและยุโรปเนี่ยถือว่ายอดขายต่ำกว่ามากๆเลยนะ ถ้าเรามาดูยอดขายในเครื่อง PS Vita นะครับจะขายได้เพียงแค่ สิบ ล้านเครื่องถึง สิบห้า ล้านเครื่องทั่วโลกเลยนะครับถ้าเทียบกับเครื่อง Nintendo สาม ดี เอส ตอนนั้นนะขายได้ถึง เจ็ดสิบห้า ล้านเครื่องทั่วโลกเลยนะเออก็ถือว่ามาฟังแล้วมันก็ขัดใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ความร่วมมือกันระหว่างทาง Nintendo กับทาง Capcom ครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ย Monster Hunter Series เนี่ยเขาก็ได้ย้ายแพลตฟอร์มมาอยู่ทาง Nintendo แทนนะครับไม่ว่าจะเป็น Monster Hunter สี่ แล้วก็ สี่ Ultimate นะครับแล้วก็ Generation นะครับบนเครื่อง สาม ดี เอส แล้วก็พร้อมแปลเป็นภาษาอังกฤษที่ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ทำให้เนี่ย Monster Hunter เนี่ยได้ทำข้อตกลงพิเศษกับทาง Nintendo นะแม้จะไม่มีการเปิดเผยเป็นอย่างทางการนะครับเลยทำให้ Monster Hunter ภาคหลักนะครับไม่ได้ลงใน PS Vita เลยอีกด้วยนะครับสำหรับ Capcom เนี่ยเขาเน้นกำไรนะครับแล้วก็ความเสี่ยงต่ำนะครับตอนนั้นครับเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินข่าวเลยครับว่าบริษัท Capcom เนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินอย่างสูงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเป็นบริษัทที่มีปัญหาการทำกำไรได้ตกต่ำเอาอย่างมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะเลือกวางจำหน่ายเกม Monster Hunter บนเครื่อง สาม ดี เอส เนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยมากกว่า PS Vita อีกด้วยนะครับและตอนนั้นนะครับ Capcom นะครับจึงได้เริ่มพัฒนาเกม Monster Hunter ภาคมือถือนะครับอย่างเช่น Monster Hunter X Pearl นะครับหรือเน้นภาคใหญ่บนเครื่องคอนโซลอย่าง Monster Hunter World แทนนะครับในเครื่อง พี เอส สี่ นะครับสรุปเลยนะครับที่ทำให้สาเหตุหลักนะที่ทำให้ Capcom เนี่ยไม่ทำ Monster Hunter ภาคภาษาอังกฤษลง PS Vita นะครับก็คือภาค Frontier G นั่นเองครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับตลาด Vita เนี่ยในตะวันตกนี่ถือว่าอ่อนแอมากๆเลยนะครับไม่คุ้มค่ากับต้นทุนในการแปลนะครับแล้วข้อสองนะครับ Capcom เนี่ยทำข้อตกลงทางธุรกิจกับ Nintendo ในยุคนั้นอีกด้วยนะแล้วก็ข้อสามต่อมาเลยครับ PS Vita เนี่ยมีข้อจำกัดด้านเทคนิคและระบบออนไลน์นะครับแล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยการลงทุนในแพลตฟอร์ม สาม ดี เอส หรือสมาร์ทโฟนเนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงมากกว่านะก็คือในเรื่องผลกำไรนะครับแล้วก็ข้อที่ห้ากลยุทธ์ของ Capcom นะครับ เน้นลดความเสี่ยงนะครับ เลือกลงแพลตฟอร์มที่มีฐานผู้เล่นอย่างชัดเจนนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าผมเองก็ยังอยากจะกลับมาเล่นอยู่เหมือนกันนะสำหรับการทำรีมงรีเมคใน Monster Hunter Frontier G เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยอยากสอบถามเพื่อนๆนะครับ ว่าเคยเล่น Monster Hunter Frontier G ในเครื่อง PS Vita กันหรือเปล่านะครับ ใครที่เคยเล่นเนี่ยสามารถพูดคุยในคอมเมนต์กันด้านล่างกันได้เลยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ครับยังไงก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง gotuck Story กันด้วย ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันติดตามด้วยนะครับ ส่วนตัวคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ